คนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องอุ่นแนะนำมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็ผมดีใจทุกครั้งเลยที่มีคนบอกว่าอยากจะสร้างหนังที่เป็นหนังอิงประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่าความรักความชอบของผมในประวัติศาสตร์ มันก็มาจากการดูหนังอิงประวัติศาสตร์นี่แหละครับ แล้วก็ตอนที่ทีมงาน thirteen Studio เนี่ยบอกว่าอยากจะสร้างหนังที่เกี่ยวข้องกับแร้งวัดสระเกศเปรตวัดสุทัศน์ ผมก็นั่งคิดอยู่ว่าน่าสนใจมากครับ เพราะว่าสองพื้นที่นี้เนี่ยอยู่ในเขตบ้านเกิดผมพอดีเลยคือเขตพระนคร ผมเชื่อคนไทยเองน่าจะเคยไปเขตพระนครนะครับ คงจะไม่มีใครที่ไม่เคยไปนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เยอะมาก ผมก็มองย้อนกลับไปครับว่า เอ๊ะ แล้วแร้งวัดสระเกศเปรตวัดสุทัศน์คำนี้มันมีที่มายังไงบ้างนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง แต่ว่าจะเอาเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ ทุกครั้งเวลาที่ผมทำประวัติศาสตร์ ผมก็จะถามว่าสถานที่คือที่ไหน สองครับ ช่วงดังกล่าวคือช่วงอะไร ทีมงานบอกว่าเฮียวิทย์ช่วงประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว ลองจินตนาการไหมครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว ตรงกับสมัยรัชกาลที่สามพอดีเลย ผมก็มานั่งคิด ช่วงรัชกาลที่สามมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลักๆ รัชกาลที่สามครองราชย์ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง มีสองเหตุการณ์ครับ เหตุการณ์ที่หนึ่งคือเหตุการณ์ที่ประเทศไทยรบกับเวียดนามครับ เรียกว่าอานามสยามยุทธครับ ผมก็งงอาคนนั้นเป็นใครอานาม ไม่ใช่นะครับ อานามชื่ออันนัมครับ อันนัมคือชื่อเวียดนามที่คนไทยโบราณเรียกเอาไว้ เป็นการสู้รบกันนะครับ ระหว่างสยามประเทศกับเวียดนาม เพื่อที่จะแย่งชิงอิทธิพลที่กัมพูชา ซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองเรา อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ เหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรค เขาเรียกว่าโรคอหิวาตกโรค สมัยก่อนชื่อไม่เพราะนะครับ ชื่อว่าโรคฮาครับ เขาเรียกว่าฮาปีรากาปี สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นน่าสนใจมาก ถ้าช่วงโควิดที่เราผ่านมาจะบอกว่ามันรุนแรงใช่ไหมครับ เหตุการณ์โรคหาระบาดตอนนั้นเชื่อไหมครับว่า สิบสี่ วัน สอง สัปดาห์ มีคนในเขตรัตนโกสินทร์ตายไปทั้งหมด สามหมื่น คน ถือว่าเป็นเหตุการณ์โรคระบาดที่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ในช่วงเวลาแบบนี้ครับ ทีนี้ถามว่าแล้วเกี่ยวข้องกับวัดสระเกศกับวัดสุทัศน์ยังไง มีที่นี่มีใครไม่เคยไปสองวัดนี้ไหมครับ ไม่มีก็ไม่กล้ายกมือผมรู้ผมถามเหมือนกันแหละนะครับ สองวัดนี้เนี่ยน่าสนใจมากครับ เพราะว่าห่างกันนิดเดียวเอง ห่างกันแค่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรที่ผมไม่ได้พูดเองนะครับ พอดีว่า Google บอกผมมา หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรแค่นั้นเอง แล้วผมก็ถามว่าวัดสระเกศถ้าใครเคยไป เราจะได้ยินพื้นที่แถวนั้นมีผัดไทยดัง ชื่อว่าผัดไทยประตูผีครับ ผมก็งงแล้วทำไมพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจะต้องเป็นประตูผีด้วยนะครับ อันนี้แหละครับก็คือที่มาของคำว่าแร้งวัดสระเกศครับ ถ้าเกิดว่าใครไปบริเวณดังกล่าวแล้วสังเกตนิดหนึ่งจะพบนะครับว่าช่วงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย จะมีกำแพงอยู่ สาเหตุเพราะอะไรครับ ถ้าเกิดเรามองดูกรุงเทพมหานครปัจจุบันนี้นะครับ พื้นที่เรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม ตารางกิโลเมตร ใหญ่กว่าสิงคโปร์สองเท่าตัวนะฮะ แต่ในพื้นที่เริ่มต้นของกรุงรัตนโกสินทร์เป็นพื้นที่เล็กๆเท่านั้นเองนะครับ เรียกว่าเกาะรัตนโกสินทร์ ข้างหนึ่งคือแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วจะมีการขุดคลองและสร้างกำแพงเมืองครับ เพราะป้องกันศัตรูเข้ามาบุก และพื้นที่ตรงนั้นเขาเรียกว่าเขตเกาะรัตนโกสินทร์ชั้นใน และเขตตรงนั้นครับ ท่านรู้ไหมครับว่าพื้นที่ที่เป็นวัดสระเกศปัจจุบันเขาเอาไว้ทำอะไร เวลาที่มีคนตายในพระนครครับ เขาจะเอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นครับ เขาเลยเรียกว่าประตูผีนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคนตายแบบวันหนึ่งสักแบบร้อยสองร้อยคนไม่เป็นไรครับ สิบสี่วันคนตายไป สามหมื่น คน ถ้าเกิดเป็นโลกยุคปัจจุบันไม่ยากครับ มีเตาเผาใช่ไหมครับ ยุคก่อนท่านมองย้อนกลับไป หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีที่แล้วอะจัดการศพยังไง เอาไงดีวะ สมัยนั้นครับ มีอาชีพอาชีพหนึ่งประเทศไทยปัจจุบันเรียกว่าสัปเหร่อ ยุคนั้นเรียกว่าขุนกะเรวราช อ่านแบบนี้นะฮะ คนไทยอ่านผิดว่ากะเลวกะลากไม่ใช่กะเรวราช หน้าที่แปลง่ายๆคือสัปเหร่อครับ ท่านลองคิดดูว่าถ้าตาย สิบ คน ยี่สิบ คนพอไหวนะครับ สามหมื่น คนจัดการยังไง และปัญหาคือไม่จัดการก็ไม่ได้นะครับ เพราะไม่จัดการคนที่ตายไปแล้วก็จะนำเชื้อโรคมาสู่คนที่ยังอยู่ครับ ผลก็เลยกลายเป็นว่าเอาวะหน้าที่คือการชำแหละศพครับเป็นชิ้นเล็ก และให้สัตว์ที่มันชอบกินศพเป็นอาหารที่มีชื่อว่าแร้งครับ ลงไปกินมัน ก็เลยกลายเป็นเรียกว่าแร้งวัดสระเกศ นี่คือสาเหตุต้นทางนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาพล็อตทีนี้ครับ วัดสุทัศน์ครับ ถามว่าทำไมวัดสุทัศน์จึงกลายมาเป็นเปรตวัดสุทัศน์ บางคนก็มีหลายตำนานนะครับ บางคนบอกอ๋อข้างในเนี่ยมีจิตรกรรมฝาผนังและมีภาพวาดของเปรต ก็คือคนที่ตายไปแล้ววิญญาณยังไม่ผุดไม่เกิดนะฮะ อีกส่วนหนึ่งบอกว่าไม่ใช่หรอกครับ คนสมัยก่อนเชื่อเรื่องผีใช่ไหมครับ วัดสระเกศอยู่ใกล้สุดเลย ห่างไป หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร เปรตเสร็จปั๊บยังไม่ยอมตาย คนเห็นเปรตแถวๆนั้น เพราะว่าหน้าวัดสระเกศนะ หน้าวัดสุทัศน์ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกัน สุดวัดสุทัศน์เทพวรารามนะฮะ ข้างหน้าวัดมีอะไรครับ เสาชิงช้าไงครับ เอาไว้ทำพิธีพราหมณ์ ก็พิธีที่เรียกกันว่าตรียัมปวาย ปรากฏว่าคนเดินไปคนไทยนี่เป็นชาติที่เห็นอะไรเป็นผีไปหมดนะฮะ แต่คงเห็นผมเป็นคนคนอยู่นะ เห็นเป็นผีหมด มีเงาทอดมา เฮ้ย คนตายที่วัดสระเกศ กลายไปเป็นเปรตที่วัดสุทัศน์ นี่คือเรื่องราวที่มันเป็นแบบนี้ แต่ทีนี้ครับ พล็อตเรื่องราวผมยังไม่รู้จากทีม thirteen Studio นะครับ แต่ความน่าสนใจเป็นแบบนี้ครับ คำว่าขุนกะเลวราช คำถามก็คือว่าเข้ามามีบทบาทได้ยังไง การพิสูจน์ศพนะครับ เขาไม่ใช่อยู่ดีๆ มีคนตายแล้วก็บอกว่าไปพิสูจน์ แล้วไปทำลายศพทำไม่ได้นะครับ ท่านลองคิดดูแล้วกัน เกิดว่ามีการฆาตกรรมกัน เสร็จปั๊บเอาศพคนบอกไอ้เนี่ยโดนฆาตกรรมแล้วทำลายศพ ภาษาปัจจุบันเขาเรียกว่าอำพรางศพครับ ผิดกฎหมายครับ ต้นสมัยรัตนโกสินทร์เขาก็ฉลาดแล้วนะครับ ไม่ได้ ใครก็ตามที่จะมีการอำพรางศพใครก็ตามที่จะมีการเผาศพ ให้สัปเหร่อทำสัปเหร่อทำเองไม่ได้นะครับ สิ่งที่สัปเหร่อต้องทำก็คือต้องไปขอครับนครบาล เพื่อที่จะขอใบอนุญาตในการบริหารจัดการศพ เช่น ศพนี้ตายด้วยเหตุไม่ปกติยังเผาไม่ได้ เหตุการณ์นี้ตายด้วยเหตุปกติไม่เป็นไรจัดการได้ กลายเป็นรัฐเข้ามาควบคุมวิธีการในการชันสูตรนะครับ ถ้าจะถามว่าไอ้ไอ้เรื่องของการที่เข้ามาแล้วมีการทำลายศพแบบนี้หรือว่าใช้เป็นพื้นที่โยนศพออกไปนอกเมืองปกติหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นยังไง แต่ครับมีเมืองหนึ่งครับที่บอกเป็นเมืองฝาแฝดกับกรุงเทพมหานครแต่ตั้งก่อนเรา สองพัน กว่าปีทำแบบเดียวกัน เมืองนั้นมีชื่อว่ากรุงโรมครับ ถ้าเกิดใครเคยไปวาติกันนะครับ จุดที่เป็นวาติกันปัจจุบัน อดีตใช้เป็นพื้นที่ในการตรึงกางเขนคนที่เป็นชาวคริสต์ในยุคเริ่มต้น แล้วก็โยนศพทิ้งตรงนั้น หนึ่งในนั้นก็คือเซนต์ปีเตอร์ ซึ่งเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกของคริสตจักรโรมันคาทอลิกนะครับ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องของ layout ของสมัยก่อน แต่ทีนี้ครับ ความน่าสนใจก็คือ ท่านลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าหากว่ามีการอำพรางศพเกิดขึ้น สามหมื่น ศพท่านฆ่าใครก็ได้ปะ ถ้าเกิดท่านต้องการจะจัดการอะไรกับใคร ถ้าใครมีแผนการชั่วร้ายอะไร สามารถใช้เหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ในการที่จะทำลายศพ สามหมื่น ศพ ซึ่งเกิดขึ้นภายในเวลา สิบสี่ วันภายในกรอบเวลาที่แน่นมาก ทำได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ ผมไม่รู้นี่เป็นพล็อตเรื่องหรือเปล่า แต่นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาในประวัติศาสตร์นะครับว่า เรื่องของความซับซ้อน เรื่องการทำลายศพ ยุคนั้นผมบอกได้นะครับว่ายุคนั้นเป็นยุคที่ยังไม่มีการแพทย์แผนปัจจุบัน เพราะการแพทย์แผนปัจจุบันเกิดขึ้นนะครับในสยามประเทศ ยุคสมัยใกล้เคียงกัน จากการเดินทางมาของมิชชันนารีชาวสหรัฐ หลายคนรู้จักนะครับ คุณหมอแดนบีชแบรดลีย์หรือคุณหมอบรัดเลย์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นคนไทยใช้ภูมิปัญญาแบบนี้ไปด้วย สิ่งเหล่านี้เองครับ ก็เลยผูกเรื่องเข้ามาคนในยุคดังกล่าวก็จะมีหมอหลายๆหมอนะครับ ด้วยการที่วิทยาการตะวันตกยังไม่มา เราก็จะพบว่ามีอะไรบ้าง หมอความ หมอยา หมอลำนะครับ หลายๆหมอด้วยกัน สี่ หมอที่จะเข้ามานะครับ ในการผ่าชันสูตรศพและจัดการเรื่องราวต่างๆร่วมกัน ส่วนเรื่องนี้ท้องเรื่องจริงๆ เขาจะเป็นอย่างไร คงต้องถามนะครับว่าทีม thirteen Studio นั้นเนี่ยเขาจะวางแผนออกมาอย่างไร ให้หนังที่มี background ในเชิงประวัติศาสตร์ย้อนกลับไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ท้ายที่สุดนี้ครับ ผมยังไงขอขอบคุณมากนะครับสำหรับทีม thirteen Studio ที่พยายามสร้างหนังที่สนุก ผมมั่นใจว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่สนุกนะครับ จะปลุกเร้าให้คนไทยเนี่ยย้อนกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์ของบ้านเรา เพราะพื้นที่แห่งนี้กรุงเทพมหานครก็ดี ประเทศไทยก็ดี มีประวัติศาสตร์มากมาย และถ้าเรารู้ประวัติศาสตร์ก็จะทำให้เรานั้นเดินหน้าพัฒนาอนาคตไปได้ด้วยนะครับ